ใครจะมาเป็นผู้ที่จะสู้เรา อุ้ยน่าใส่ไลท์ลอดกลับมาไหม ไม่เป็นไร อะไรเกิดขึ้นได้ใน Wild จริงๆใบนี้เอาออกสักใบสองใบให้เหลือแค่ใบเดียวก็พอนะ นี่ ใบเนี้ยขอตั้งชื่อให้ว่าดูก่อนพระอานนท์แล้วกัน เฮ้ยไม่ได้ ล้อเลียนศาสดา คือเอาศาสดามาเล่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ๊ะเล่นรอเราไม่ได้เอาออกหรอ อ๋อเราบอกว่าความเท่นี่ใช่ไหม มาผมมี turn 2 turn 3 turn 4เล่น turn 2 hero power turn 3เล่นนี่ฆ่า monster ต้นเกมได้หมด สิ่งที่ผมอยากเห็นจากคุณไม่ไรวันฮันนะครับก็คือว่า คุณกด hero power แล้วผ่านก็พอให้บอร์ดมันไม่ต้องมีอะไร แหมขออะไรได้ยังไง โอเคตาเราละ
รายงานตัวครับ
<laughs> มันลืมไงในใจผมคิดว่าผมเอามันออกไงที่ไหนได้ยังอยู่ครบ
เหล่าสัตว์ล้วนทรยศข้า
จัวได้โบว่า หนอไม่เป็นไรหนึ่งในชัยชนะ
ความชั่วร้ายต้องถูกกำจัด
รายงานตัวครับสนามรบ
Hunter Stone <laughs> มาเลย เล่นตัว buff โหดๆตัวนั้นมาสิ ผมพร้อมใบผมพร้อมปรับให้มันเป็นแค่3-3ผมพร้อมทุกอย่าง
ไม่ปลอด
โอ้มีอย่างนี้ด้วยเว้ย
ภัยสักนิด
โอ้โห ใบมันดีกว่าเนอะมันจะได้เหลือแค่3-3แต่ไม่จำเป็นอะ <coughs> นี่มันแบบ hunter buff หรือเปล่าเนาะ buff รัวเลยอะ
ไม่มีใครขโมย
เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรเล่น on board ไงไม่ยอม
เราไปความชั่วร้ายต้องถูกกำจัด
ขออ่านหน่อยสิ มันคงไม่ได้ buff ตัวอะไรเจ๋งๆหรอก ใบซ้ายเป็นใบที่เขาเก็บตั้งแต่แรกเดี๋ยวดูว่าใบนั้นจะเป็นใบอะไรเพราะว่าเราใบได้ แต่ถ้าไม่มีอะไรผมก็สามารถที่จะขี่สเตท เซโกดอนได้
ทำไมฟันข้าถึงได้แหลมนักนะ
แบบนี้ไม่เป็นไร คิดจะใส่หมวกด้วยเหรอโอ้โห จริงๆเราไม่ควรใบไอใบประมาณอย่างนี้นะเนี่ยแต่ก็ เก็บเดอะคอยไว้ไหมอะมันเป็นหนึ่งในใบ combo ของเราอะ
เน่าถึงเนื้อใน
ผมจะรอให้มันใส่หมวกให้กับใบซ้ายเนี่ยแล้วเราค่อยจัดการมัน
ข้าเห็น
เนาะตอนนี้เราก็ trade ด้วยตัวเราไปก่อน
ความชั่วร้ายต้องถูกกำจัดสู่สนามรบ
เราไม่ค่อยกลัวการ trade เนาะ <coughs> เนอะทำไมไม่ trade อย่างนั้นเนาะ คิดมากไง ลืม ไม่มีใครเห็นหรอก ตอนนี้ออกแนวเมาๆนิดๆหน่อยๆด้วยนะ ต่อให้ แล้วก็เพราวMC Tech ด้วย มีอีกไหม เล่นมาเลยใบซ้ายสุดอ่ะ นั่นแหละตัวนี้แหละที่อยากเห็น ผมไม่ให้โอกาสคุณได้ใส่หมวกมาหรอกนะ
เวทมนต์ช่วยเจ้าไม่ได้หรอก
ประเด็นคือเราจะ trade ไหม ประเด็นคือเราจะ trade หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเรา trade ก็ไม่เสียหาย
รายงานตัวครับ
ไปให้พ้น
อย่างหนึ่ง
ความชั่วร้ายต้อง
เดี๋ยวมันมีใบ buff พวก beast ผมเห็นนานละ
ข้า
<laughs> ค่อนข้างจะ favor มันอยู่นะยิ่งช้าเท่าไหร่เราก็แบบยิ่งเจ็บเท่านั้นนะ ไม่เป็นไร turn ต่อไปเราอาจจะเล่นคอยเล่นทีเรียนเลยก็ได้ buff
ทำไมฟันข้าถึงได้แหลมนักนะ
ใส่หมวกด้วยสิ ใส่หมวกด้วยคุณมีหมวกใส่อยู่อะ จะใส่ให้ใครเท่านั้นแหละถ้าใส่ให้ใครอะมันสำคัญกับผมนะ เพราะว่าการที่เขาใส่อะผมจะเลือกถูกว่าผมจะ trade ยังไงด้วย ใส่ให้ขวาใส่ให้ซ้ายอ๋อถ้าตัวนี้ก็ trade นี้ก็ได้ trade อย่างนี้ดีกว่าเนาะ แต่เราจะเล่นยังไงต่อ เราจะฆ่าตัวซ้ายไหมแต่นั่นคือมอบหมวกให้กับเขา เราจะสร้างทอนโดยการ buff ไหมเราก็จะ trade เจ้านี้ง่ายหน่อย ถ้า buff อะเราควร buff ให้เจ้านี่หรือเปล่าใช่ไหม
อูเทอร์จะทำยังไงนะ
trade ตีหน้าอันนี้ตีอย่างนี้ไม่ได้ต้องตีอย่างนี้ตีหน้า <coughs> หรือจะ trade อย่างนี้อย่างนี้คอยเล่นทีเรียนก็สวย เอาเพที่เราคิดว่าสวยเมื่อกี้แล้วกัน
จงศรัทธาในแสงสว่าง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สถานีแสงสิ แล้วก็เพย์ราวฮันเตอร์หน่อยไหมแต่ว่า deck ของเขาจะมีหรือ จะ trade ยังไงให้ดีกว่าจะ trade อย่างนี้อย่างนี้นี่หรือว่า ถ้า trade อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่ play around เจ้า hunter
ตายซะจอมเวท
ไม่มีหรอก
ต้องลงมือแล้ว
ไม่มีเขาไม่มีหรอกเชื่อผม ทุกคนเราต้องมีความสามารถในการเชื่อในศรัทธา แต่ศรัทธานั้น trade ไว้ตีไว้หนึ่งดีกว่า <coughs> ล่อให้มันลงมาเยอะๆนั่นแหละเวลาเราเคลียร์บอร์ดได้เคลียร์ง่ายๆไม่ต้องไปแคร์เจ้าเดลโทของมัน เพราะว่าไพ่เขาจะหมดมืออยู่แล้ว <coughs> อยากได้หมวกขนาดนั้นเลยเหรอ เขาจะได้หมวก2ใบใช่ปะล่ะกูจะมาบวกให้ผมด้วยเขาอยากได้หมวกเขาจะได้เอาหมวก2ใบไง
มาถึงรวดเร็ว
เขากลัวทีเลียนมากเลยเนี่ย ถ้าอยากได้หมวกนักก็เอาไป
ตายซะจอมเวท
<coughs> ผมไม่ไม้หมวกไปนั้นหรอก อยู่ให้เราทีฮันเตอร์เอ้ยไม่ใช่ไลลอด มดปลวกอยู่นี่ ขอบคุณ ข้ารู้สึกได้ว่ามันมียอร์กสรอนอย่างนั้นเหรอ นี่สตรีมเมอร์หน้าใหม่ครับครับผม <coughs> เอาว่ามา
ในการทัวร์นาเมนต์ถ้าเจ้าไม่ชนะเจ้า
เวอร์ ใส่หมวกให้ด้วย
ตาย
เดี๋ยว trade ซะเลย คุณดูความสามารถในการไม่เอาจะ trade หรือว่าจะเตะนะโอ้ หรือว่าชา ทำให้มันเหลือแค่
ไม่มีใคร
คุณคิดเหรอว่าคุณน่ะจะสามารถเอาชนะการดึง card ใน deck ของผมได้ ยากมากเลยนะ
รายงานตัวครับ
<coughs> การดึง card ใน deck ของผมอ่ะ ตีไปก่อนอันนี้รู้แล้ว ตีไปเถอะ
ความชั่วร้ายต้องถูกกำจัด
deck ของผมอ่ะใจสูงเพียบ สู้ไม่ได้หรอก <laughs> ใจสูงเพียบบอกเลย การจะมาดึง card ใน deck สู้กับผมอ่ะ มันเป็นไปได้ยาก <laughs> ไหลหลอดแสดงผลที่ดีแล้วเนอะ แต่เลยตัวค่ายคนหนึ่ง เอาละคุณจะสู้ยังไงจะเอนซอสไหมล่ะ งอ อ่ะเอาสักไปสักตัวหนึ่งเอาไปเลย <laughs> ใส่หมวกให้ด้วยสิ รู้สึกว่าคุณจะชอบหมวกสำรวจนี่เลยนะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
สู้ได้ดี ข้ายอมแพ้
<coughs> เห็นแบบลงป่าก็ขำดีออก เอาละเรามาปรับปรุงเด็กสักนิดนึง <coughs> deck มันจ่ายหนักมากเลยหนักจริงจังเลยอะ แล้วแบบใบช่วยจั่วเราเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ขึ้นมือเลยอะพอมันไม่ขึ้นมือนี่ก็ลำบากเหมือนกัน ไม่เป็นไรถือว่ามันเป็นใบ เป็นใบไม้ตาย ขอลองอีกทีเถอะ ผมรู้สึกว่าเด็กนี้ <coughs> ใครที่มีความแบบ คิดจะสู้ท้ายเกมกับเราสักนิดนึงก็ตามนะที่แบบไม่ใช่ต้นเกมจ๋า มันจะโอเคไง ถ้าอยากดูเด็กแปลกๆในป่านี่ไงสามเทพไง แต่สามเทพอะต้องทำใหม่ก่อนต้องสร้างใหม่ แต่ผมอะเด็กสามเทพมันอยู่ในหัวผมอยู่แล้วผมรู้แล้วว่าต้องมี card อะไรบ้าง30ใบอะ
อาร์ทัสพบกับอาร์ทัส
โอเค พาลาดินเหมือนกันเหรอโอ้โหโบว่าขึ้นมือ turn หนึ่ง <coughs> ก็จริงๆอะผมเก็บดาบไว้เล่มหนึ่งดีกว่า เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อจริงๆเลย อยากได้แนทแพ็กเกิลอ่ะ อ๋อ legend ไม่เหมาะหรอกเล่น <laughs> จะเล่นยังไงเล่นน่าจะยากมากแหละ legend แล้วก็เอาแบบเอ้ยได้อยู่นะเดี๋ยวเอาเลโน่แล้วก็เอา legend ทุกใบเลยดีกว่าใส่ไอ้นี่ด้วย ใส่ปินเข้าไปด้วย ได้ legendary อีก5ใบ35ใบไปเลย นะขำๆ <coughs>
กำจัด
โอ้โห
ให้
เราจะสู้ construct deck ได้ปะเนี่ย no ยาก deck นี้สู้ไม่ได้หรอก ไม่แน่ อย่าดูถูก deck ตัวเอง ใจเย็นนะครับ คุณสหาย
ความหวังริบหรี่
โอ้โห
แต่เราจะสู้
turn หนึ่ง turn สองมาผมก็รู้สึกว่าแบบ ลำบากแล้วนะเนี่ย โอเคแล้ว
รายงานตัวครับ
ผมใส่อันนี้ใบเดียวเองนะ แต่อยากได้ consecration เลือกที่จะเล่น card แทนที่จะกด Hero Power เนี่ยนะ หรือว่าจะ buff Attack <coughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบอกว่า เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <coughs> เอาสิ เล่นมาเลย อะไรก็ได้ Hero Power ผ่านก็ได้ จะเล่น card 2-3ใบก็ไม่มีปัญหา โอเค มาแล้ว
รายงานตัวครับ
บอกว่าจงเก่งขึ้น <laughs> ตาย3ตัวกลายเป็น5-7เลยนะ ถ้า3ตัวที่ตายนะ เนอะ ดีเลยมีประโยชน์ มา ใบนี้ช่วยอะไรได้เยอะนะ ให้ผมเทรดอะไรได้ง่ายขึ้นแย่เลย อย่าบอกนะว่าเขาก็มีเหมือนกัน <laughs> ถ้ามีเหมือนกันนี่แย่มากเลยนะ บอร์ดผมไปหมด เขามีอีก3ตัว ฆ่าไงฆ่าไม่ได้ <coughs> ผมอยากให้เขาเล่นแบบตัวอะไรก็ได้ที่แบบ attack เอ้ยพลังชีวิตสูงประมาณ4อ่ะพอดีพอดีกับ Two Silver Champion ฟาดได้ก็พอแล้ว
แสงสว่างปกป้องข้า
นั่นไม่ใช่
รายงานตัวครับ
เขาน่าจะ face หมดเพราะว่าเขาไม่เอาอะไรแล้ว แล้วผมอาจจะจวดได้ consecration ครับ แล้วบอร์ดเขาก็จะพังหมดเลย ยังจะใช้ The Coin แล้วก็ไล่หนึ่งอีกเหรอ Come on consecration please no บอก consecration คืออะไรไม่รู้จัก
รายงานตัวครับ
<coughs> trade ไป ไป trade ไป <coughs> จริงๆนะเขากด Hero Power ทุก turn อ่ะ ผมก็ เหนื่อยแล้วนะ ถ้าเขาแค่กด Hero Power ทุก turn อ่ะ เพราะว่าการที่เรียก dude มา2 dude นี่มัน หนักใจมากอ่ะ เราเลือกได้แค่ตัวเดียวอ่ะ ถึงแม้ว่าของเราจะเป็นสีทองก็ตามเท่กว่าเขา แต่ว่า ด้านจำนวนแล้วเราแพ้อยู่แล้ว แต่ว่าไพ่ของเขามันก็มีจำกัด เขามีพวกดีลอย พวก
ความหวังริบหรี่
ตัวนี้อีกแล้วเหรอ
แต่เราจะสู้
ต้องฆ่ามันนะ นี่คือ drop หนึ่งเขาแทบจะหมดแล้วนะ เพียงแต่แบบ drop หนึ่งบวกกับ hero power มันก็โหดแล้วอะ แค่นี้มันก็โหดแล้ว ผมว่าทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว turn ต่อไปจะโบว่าหรือจะ taunt เล่น taunt ดีกว่า แต่ว่าก็กลัวการ buff ถ้ากลัวการ buff จริงก็เล่นโบว่าก็หลอกให้เขา จริงๆ อยากได้ consecration มากเลย จะเป็น turn ที่สวยงามมาก <coughs> เนี่ยแล้วยิ่งเขาไม่ trade อีกอะยิ่งสบายใจเลยอะอย่างน้อยผมยังมี1-1 on board ไง ไม่ได้ไลล่ามาแฮะ ผมต้อง save 1-1นี้หรอ เฮ้ยเลนาซ่าพูดถ้าเล่นในนี่ ตีตีเล่นในนี่ใช่ไหมผมได้6-7 turn ต่อไป buff ถ้ามันตายยังไงผมก็เล่น เลนาซ่าได้อยู่ ก็โอเคนะ เราไม่จำเป็นต้อง taunt ตัวเองตอนนี้ก็ได้ไง และการที่ผมเล่นเจ้าเนี่ย เพราะว่ามันไม่ใช่ taunt ไง พอมันไม่ใช่ taunt อ่ะเขามีโอกาสที่จะ ignore มันครับ เพื่อที่ผมอาจจะได้ขี่มัน แต่ถ้าผมเลือกที่จะเล่น taunt ไปเลยอ่ะ แน่นอนอ่ะเขาอาจจะแบบ buff ทุกตัว trade เจ้านี่เพิ่มช่วยลดการโดนพลังชีวิตของผม แต่มันมีสิทธิ์ที่เขาจะแบบ ฆ่าตัว taunt ของผมอ่ะ พอผมขาด minion ปุ๊บผม buff ไม่ได้ พอ buff ไม่ได้เสร็จเลยนะซ่าอยู่บนมือค้างจนนู่นอ่ะ
เลือกทางไหนดี
ยาวอ่ะ ไม่ได้เล่นอ่ะ แต่ถ้าอย่างนี้ยังพอมีโอกาสได้เล่นอยู่ <coughs> อีควอไม่มี เพราะว่าเขาเป็น deck ออสพาลาดินมันไม่มีอยู่แล้ว นั่นอะไรอ่ะ มันมีแต่ level up เท่านั้นนะที่ผมกลัวที่สุดตอนนี้
เลือกทางไหนดี
อันนี้ไม่ค่อย แน่นอนมันทำ damage ได้เพิ่มขึ้น แต่ว่าผมขี่มันได้แล้วไง บวกอีก3อีกเหรอโอ้โห เขา trade เขารู้ สกปรก หน่อยแน่สกปรกยิ่งนัก สกปรกยิ่งนัก แต่นั่นก็เปิดโอกาสให้ผม trade ได้เหมือนกัน ผมเรียก hero power แล้วก็ buff ดีกว่า
รายงานตัวครับ
มันคงไม่มีหรอก
ไม่มีใครความ
มันคงไม่มีอะไรที่จะฆ่าเราได้ใน6 mana <coughs> มีแต่ card ฆ่าไล่เป็นเลขคี่ ไม่สามารถฆ่าเราได้หรอก up level เป็น6 mana แล้วเหรอ level up 6 mana ก็เสร็จแล้วสิ <laughs> ก็ยิ่งไม่กลัวใหญ่เลยตอนนี้
รายงานตัวครับ
คุณพลาดแม้แต่ turn หนึ่งผมขี่เลยอะ ขึ้นขี่เลยอะ ลืมอะไรไปเยอะเลย เอาว่ามา คุณคัสโตพอซิป ต้องมี B ด้วยนะ <coughs> แต่ไอ้25กางเกงในมันยังสองไอ้กางเกงในมันยังนี่ได้ไงแต่ว่าเขากด hero power แล้วผมไม่กลัวรู้สึกว่าเขาจะเน้นการ trade เยอะนะเนาะแต่ถ้าเกิดนี้เขาคงไม่ trade หรอกเขาคงจะ face เอา damage ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เรา จะขี่ก็ได้หรือ จะเรียกค้อนและ trade ก็ได้ แต่ขี่ก็ได้ แต่ขี่ แต่ถ้าเรียกค้อนน่ะ
พลาดแล้ว
มันเพิ่มโอกาสให้ผมในการ ผมว่ามันน่าจะมี lethal อย่างเช่นรีลอยอยู่บนมือเพราะฉะนั้นอ่ะขี่ดีกว่า
เลือกทางไหนดี
ถ้าขี่แล้วเขามีใบกับไอ้นี่เราก็เสร็จอยู่ดีเนาะ ไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะมันก็เสร็จอยู่ดีอ่ะ
สู่สนามรบ
ยังไงก็เสร็จถ้าเขามีนะ เพราะฉะนั้นอ่ะอย่าไปกลัวมัน ขี่ดีกว่า ใช้ mana ไม่ค่อยคุ้มอ่ะแต่ว่ามันก็ต้องเสี่ยง ว่าเอ้ย mana มีแค่7สมองเบอร์ผมคิดว่ามี9 mana อะไรเนี่ย มันจะใบ้กับรีลอยพร้อมกันได้ไง ฮะ แต่ก็ถือว่าเป็น play ที่ดีกว่าแล้วเพราะว่าถ้าเขาฆ่ามันปุ๊บโดยการ trade นะ
ลูเทอร์จะทำยังไง
ผมก็จะได้
รายงานตัวครับ
อะไรอะกางเกงใน หมอยโยยุเอาไปเถอะเพราะผมคิดจะ trade คุณไปเรื่อยๆอยู่แล้ว <coughs> มีคุณภาพมาตอนนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เราเรียกทอนละ ปลอดภัย
รายงานตัวครับ
511เขา ทีนี้เรามีทอน2ตัวตัวหนึ่งให้ฮิวเราตัวหนึ่งเป็นฮิวเป็นทอนที่แบบค่อนข้างน่ารำคาญ turn ต่อไปผมจะเล่นเลเนซ่าแล้วก็ hero power เนซ่าโอ้เจ๋ง ไงผมคิดจะ trade คุณยันไปจนจบอยู่แล้วอ่ะผมไม่คิดจะสู้กับ minion เอ้ยสู้กับ face damage ของคุณหรอก
บูเทอร์จะทำยังไงนะ
ผมต้องสู้ trade ไปเรื่อยๆ โอ้โหนั่นคุณก็สแปม
รายงานตัวครับ
พาคีซิล <laughs> ชื่อ Hero Power มีใครรู้มั่งแฮ่พาคีซิลเวอร์แฮนนะครับ <laughs> แอบสับตัวเป็นคู่แฝดก็เป็นได้ก็ไม่แน่ ว่ามา
บูเทอร์จะทำยังไงนะ
แน่นอน
ลงมือแล้ว
บุกหนักอย่าให้มันตั้งตัว
เอา แปลกเข้าไปใหญ่เลยทั้งนั้นนะ ถ้าคุณไม่ trade เนี่ย ให้ผม trade เองนี่เอ้ยไม่ตาย เกิดไหม
ดูสนามรบ
เออ คุณจะสู้ผมยังไงไปหรือ จะเก็บเอาไว้ให้มันออกมาสองร่างดิไม่ต้องหรอกตอนนี้เลย
แค่ได้กลิ่นเวทมนต์จากดันเจียน
<coughs>
โล่งมาก
รายงานตัวครับ
สวัสดี8 HP อ่ะ คุณเอามันไปได้หรือเปล่า คุณขโมย8 HP ผมได้หรือเปล่า ผมเหลือแค่8คุณเหลือ25ไหนดูซิ
ออกไปจากป่าของข้า
จะสู้ยังไง เปอร์เซ็นต์สูงมากที่คุณจะได้ทิเรียน แต่เขาไม่ได้อู้ไพ่เรามี6ใบเพราะฉะนั้น ไม่กลัวเลยพวกนี้ trade โอเค <coughs> กำแพงเรายังแข็งแกร่งอยู่ แข็งแกร่ง ฟึบพึบผุผะเป๊ะ ผึบผุเพะ เป๊ะเมียก็ได้หรือเอาดีกว่า
ความ
ผมไม่กลัว HP ผมหรอก
แสงสว่าง
เยอะแยะ
เป็นของข้า
ไปอีกตัวนึงเป็นไง
นั่น
สุดยอดแห่ง defensive สุดยอด defensive
ออกไปจากป่าของข้า
<laughs> งอแทนที่จะรอเก็บไว้ใช้กับ Hero Power คุ้มกว่าอีก ตีมาซี่ ขอบพระคุณสำหรับการฮิว ในทีเนี้ยผมว่าเราน่าจะใกล้ที่จะจั่วได้เจ้า ตัวแสบของเราละ
แสงสว่าง เป็นของข้า
ความชั่วร้ายต้องถูกกำจัด
<coughs> ก็ ไม่ได้
ไม่มีใครขโมย
โอเค
ของเราไปได้
อยากจั่วได้เอนซอสจัง เพราะได้ทอนมาอีก2ตัว
รายงานตัวครับ
ข้าจักชำระล้างผู้วายชน
เยอะเกินบางทีอะเพื่อน
ข้าเห็น
<coughs> ก็ จะ consecration clear board ไปเลยไหมล่ะ มันก็ไม่ได้เคลียร์บอร์ดหมดหรอก เก็บไว้ก็ได้
รายงานตัวสนามรบ
แต่ถ้าเก็บไว้นานอ่ะ ไม่เป็นไรรอให้มันเอาเนี่ย trade มาก่อน แล้วเราค่อย consecration ก็ไม่สายเนาะ ตอนนี้เขาต้อง trade อยู่แล้ว ป๊อกแปะ แล้วก็น่าจะกด Hero Power turn ต่อไปผมก็จะ
รายงานตัวครับ
นี่คือแสนยานุภาพแห่งสตอร์มวิน
โอ้ trade ดีเลยอย่างนี้ <coughs> ก็ consecration อยู่ดีแหละ ตีตี consecration ก็ต้อง consecration ผมอาจจะแพ้ได้ก็ได้นะเนี่ย
อูเธอร์จะทำยังไงนะ
อยากได้ทีเรียนขึ้นมือจัง ไม่รู้ไปไหน Equality ไปก่อนเทรดแล้วค่อย consecration ก็ได้
สู่สนามรบ
<coughs> เป็นหนึ่งโอเคเป็นหนึ่งเยี่ยม ปัก <coughs> มาเลย บ้า
รายงานตัวครับ
<coughs> เรียกมาเพียบเลยอะเนี่ยมันจะจุกไอ้ตรงตัวลูกๆของมันเนี่ยแหละ
รายงานตัวครับ
นัทเพโก้ครับ พระพุทธองค์มาแล้ว
รายงานตัวครับ
มันคงงงอ่ะแนทเพเกิลเนี่ยนะ
ถ้านั่งตกปลาได้ทั้งวัน
น่าจะต้องเล่นนะแต่ว่าจะ trade ยังไงเท่านั้น คือที่ผมคิดว่าจะต้องเล่นเพราะถ้าไม่เล่นตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะเล่นตอนไหนแล้วไง แต่เล่นไปแล้วอ่ะก็อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าผมจะ trade ไหม แนทเพเกิลทั้งบอร์ดผมคงไปอ่ะคงพังหมดอ่ะ มันเซ็งไงตรงที่มันถืออาวุธสกปรกอันนั้นแหละ อาวุธเหม็นๆของมันอ่ะ เราคงจบด้วยการ trade HP ไม่ได้หรอกน่าจะต้อง trade เข้าหน้า แนทเพโก้ก็ไม่ได้จั่วด้วยเพราะว่ามันจะเอาอาวุธไอ้นี่ตีมาตัวหนึ่งใช่ไหมตัวนี้ถ้า trade ไปตายเขาจะเหลือ2ตัว trade 2ตัวของเรา
ดูสนามรบ
ข้าจะทำให้พวกมันเงียบ
ทีนี้ก็รอจั่วให้ได้ consecration ก็พอละ <coughs>
รายงานตัวครับ
เกียร์จัง ฮะ นั่นแหละตัวนั้นแหละที่ผมไม่อยากให้เขา trade นะ ต้องสงสารนะ เยี่ยม consecration แต่ก่อนอื่นนะ เรามายื้อ turn กันสัก 2-3 turn ดีกว่าและล่อให้เขาลงอะไรมาเยอะๆแล้วเราค่อยว่ากัน <coughs> เอนซอสเป็นโอกอที่อ่อนแอที่สุดเหรอเนี่ย ติดกับผมแล้วผมกำลังล่อให้คุณน่ะทำอาวุธให้พังเพื่อที่จะใส่ใหม่ใช่ไหม ไม่น่า
รายงานตัวครับ
ชาก่อนพานนท์จุ๊จุ๊จุ๊โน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  โอ้โหนี่มันลีตอลนี่นะ
ความชั่วร้ายต้องถูกกำจัด
ผมจะฆ่าคุณอย่างช้าๆครับ และคุณจะไม่สามารถทำอะไรผมได้ด้วยผมจะแอบอยู่ข้างหลังพระอานนท์ <laughs> เอาว่ามา เอาว่ามาครับ
เลือกทางไหนดี
แหมบอร์ดเต็มถ้ามี minion heal ก็ heal ไม่ได้ <laughs> เว้นแต่จะ trade ก่อนตอนนู้นไม่น่ากด hero power เลยนะ <coughs> อ๋อมันดึงออกจากโลก งอ อุ้ยเกือบไปแต่ไม่เป็นไรเรามี quality consecration อยู่แล้วนะ <coughs> งอคุณเริ่มเพี้ยนแล้วนะ Equality เพื่อความเท่
ความชั่วร้ายต้องถูกกำจัด
ตีเข้าไปที่หน้า เล่นเจ้านี่ แล้วก็บอกว่าเล่นได้ดีเสมือนจะกดยอมแพ้แต่ไม่ใช่ครับ
เล่นได้ดี
ช่างเป็นแบบพล็อตพลิกล็อก เนื้อเรื่องพลิกล็อกที่ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆก็กด Consecration ทำลายเข้าไป แหมบอทสะอาดอย่างนี้เราชอบนะ